Harder, better, faster, stronger. Work it, make it better, faster, makes us stronger. More than ever, hour.
จาก MiniGamer
มันมาแล้ว
เอาเหรอครับโอเคไหม
มันเข้าไปหมดแล้ว
ก็ยิงดีครับอันนี้เล่นอยู่ในโหมด ยิงเลย นอนน้อย ไก่ด้วย เอาเป็นโหมดยิงไก่ EP 2แล้วกัน แม่งไก่ เฮ้ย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 มันหลุดมันหลุด ถ้ายิงให้โดนตรงข้างหลังมันนะครับมันตายเลย เดี๋ยวเอาแม็กก่อนไหมแม็กก่อนไหม
มีหลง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 อีกตัวนึง
เอาเหรอ
This time we have one, but they will come after us with vengeance next time.
พี่เอฟไป เอาแม็กก่อนไหม โอเคโอเคเรามาต่อดีกว่า Cover me! I'm reloading! เฮ้ยไม่รถดิเฮ้ยไม่รถดิ มันเป็นที่อะไรอ่ะ
มาแล้วลูก
เอาฮอทดอกมายิงมันดีกว่า
มันมาทางไหนอะ
เดี๋ยวรอก่อนพี่เอฟผมดูทางนี้ มาเดี๋ยวคิวเองมา ถือป้องข้าวหลามรอ
มันมาทางไหน
ข้างหลัง
มีทางมีทางมีทาง
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมาอีกสองทางพี่มันอาจจะมาก็ได้ ไปยิงไปยิงไปยิง โอ้
ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
จริงถามตัวล้วนเลย
ไม่ยอมไม่ยอม
พอข้าวหลามโอ้จากวัดลม ข้าวหลามหาไฟ แบบ เอาเหี้ยเนี่ย เอาปืนกูหายไปไหนวะ
ไปมันเลยจังวะ
พี่เอ็มยิงข้างๆมาดิพี่เอ็ม ยิงแล้วจะตายเลย
ตัวตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทันเลยเนี่ยทันเลยเนี่ยแม็กหมดเลยเนี่ย
Take them all down.
แมกกาซีนกูหมดแล้ว มาแล้วเตรียมอาวุธใหญ่ให้พร้อมเลยพี่เอ็ม
ไป
เตรียมอาวุธใหญ่ให้พร้อมเลยด่วนจี <laughs> เดี๋ยวพี่เอ็ม พอเขาหลามยิงตัวเองตายไหมเนี่ย แต่ลงไปบู๊อ่ะมาแล้วพี่เอ็มมาแล้ว ข้าวหลามมหาภัย ผมโดนพี่เอ็มแย่งหมดแล้วอ่ะ ไม่ตัวเองดีกว่า
เร็วนะเร็วนะเร็วนะ
พี่เอ็มลองตัวหลงเนอะ ไก่ไปเลย
We won't be stopped.
นอนน้อย
Take them all down.
นอนน้อยนอนน้อยแต่เอาเป็นไก่แม่งเลย เอาแม่งหมดคิวไก่ EP 2แล้วกันนะพี่เอ็มเนาะ โอเค
ยังไงนะ
หมดคิวไก่ EP 2ไง ก็มันคือไก่ให้เราคิว มองไหมวะ
มาทางไหน
ต่อไปกูตูเตี้ยวนะ เฮ้ยทางนู้นพี่เอ็ม
ทางไหนทางไหนทางไหน
นี่ไงตรงนี้ไง
ไหน
ไม่ได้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  ต้องรีบไป
ไอ้มันลากไปหนึ่งตัว
อยู่นี่ของกันอยู่ ไม่ต้องกลัว
We won't stop here.
ลากไปหนึ่งตัว
We should take them all down.
แล้ว มันมายังมันมายังมันมายัง เดี๋ยวอาวุธใหญ่เตรียมอาวุธใหญ่เลยเตรียมอาวุธใหญ่เลย
เดี๋ยวพี่จัดหนักให้
ผมเตรียม RPG มาแล้วนี่ หัวฮะแล้วจบหัวฮะฮะหลอด
ไอ้ปืนแดงก่อนนะวะ
มาแล้ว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 เลข5ครับเลข5พี่เอ็มมันมาแววมาสองทางด้วยเอาไงอ่ะ
ไม่มีปืนเนี่ย
ก็มันคิวได้เยอะไง พี่เอ็มทางนี้
มาแล้ว
เร็ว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 กันกันกัน
ไอ้ยิงด้านหลังไปพี่ยิงด้านหน้าเอง
ผมว่าน่าได้พี่ผมไปขึ้นมาแล้วก่อน <laughs> อาวุธใหญ่อย่างนี้แหละ โอ้ทันเลยทันนะเนี่ย
But they will come after us with vengeance next time.
โอ้เบี้ยทันนะเนี่ยอย่างเงี้ย มาเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวถือระเบิดรอเลยเนี่ย ทำไรอ่ะ โอ้มันลำบากงี้ไอ้พวกจูใหญ่
มันจะมาทางไหนอีก
ไอ้พวกจูเล็กไอ้พวกจูสั้นทางหน้านู่นทางนู่นนู่นทางนู่น พี่เอ็มทางนู่นผมตรงนี้
มันมาแล้วรอดักทางนี้แหละ
มันเจ็บมาสองข้างอะเดี๋ยวพี่มาข้างหลังนะไม่รู้ตัวต้องดูแผนที่ดีๆด้วยนะ เดี๋ยวมาปาระเบิดให้แล้วมันมาสองข้างแล้วอ่ะ มาเลยมาเลยมาเลย เอาให้ แตก ระเบิดดิ
ไม่ตายโอ้ย
เฮ้ยมันหลายตัวแล้วอ่ะ ตาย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 แน่ตายแน่ตายแน่ โอ้ไม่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  มันเข้ามาเยอะเกินนะพี่เอ็ม
This time we have one, but they will come after us with vengeance next time.
ทำไงดีอ่ะเข้ามาเยอะเกินอ่ะ โอ้ตายหาแล้ว มีระเบิดใหญ่นะเนอะ พี่เอ็มเล่นเหรอ เทมดักนี้ผมดักอีกทาง
ฟาร์มด้วยฟาร์มด้วย ไม่ตายครับ
Stand by. Artillery support stand by.
โอ้มันเยอะเกินอ่ะ ไม่ไหวพี่เอ็ม
This time we have one, but they will come after us with vengeance next time.
โอ้สู้ยากอะสู้ยาก สองคนไม่ได้ไหวนะเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีวะ
มางี้มางี้มางี้
มันมาสามทางพี่มาสามทาง ตายแล้ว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 
แต่ดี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 
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ยวะ แพ้แล้ว โอ้
อ้าวแพ้แล้วเหรอ
ใช่มันกันไม่อยู่อ่ะพี่ <laughs> แพ้แล้ว เอาใหม่ใหม่ใหม่ไม่เป็นไรผมจะหาคนเข้ามาเล่นใหม่ๆแล้วกัน เราเรื่องของไม่รู้อ่ะ ขนาดไม่ได้ easy อย่างเงี้ยขนาดนี้ทำไงเดี๋ยว หาหมวดง่ายๆแล้วกัน
ฝากเออไว้ด้วย
พี่เอ็ม เลยกดเลยกดเลย กดเลยเอ็มเออ
ไงอ่ะ
หมด AI พี่ เดี๋ยวเราได้คิวไก่แล้วนี่นะครับหมดคิวไก่ ไก่น้อย หรือมันหมดคิวไก่หรือหมดแล้ววะเนี่ย เอาซิงเกิล
เอา normal เลยเหรอ
เดี๋ยวหมดนี่มา